สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดที่ 12 ประจำค่ำคืนวันอาทิตย์ที่ 12 พฤศจิกายนกันหน่อยดีกว่า เริ่มกันที่แอสตันวิลล่าก็เปิดบ้านเอาชนะฟูลแลมไป 3-1 วันนี้เจ้าบ้านได้ประตูจากแอนโทนีโรบินสันของทีมเยือนเนี่ยทำเข้าประตูตัวเองครับ ที่เหลือมาจากจอห์นแม็กกินแล้วก็โอลิวัตคิน ส่วนฟูลแลมเองก็ได้ 1 ประตูจากลาอุนคิมิเนส ไบรตันเปิดบ้านเสมอกับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดไป 1-1 เจ้าบ้านนำไปก่อนจากไซมอนอดิงกาก่อนที่ทีมเยือนมาได้ประตูตีเสมอจากอดัมเวสเตอร์ของเจ้าบ้านนั่นแหละทำเข้าประตูตัวเอง ลิเวอร์พูลเปิดบ้านเอาชนะเบรนท์ฟอร์ดไป 3-0 ฮะโมซาร่ามาไว้ 2 อีก 1 ลูกมาจากเดียโกโชตา เวสต์แฮมยูไนเต็ดก็เฉือนเอาชนะนอตติงแฮมฟอเรสต์ไป 3-2 เจ้าบ้านได้ประตูจากลูคัสปาเกตาจาร์ลอตโบเวนแล้วก็โทมัสชูเชกส่วนทีมเยือนได้ 2 ประตูจากไตโวอโวนิยีแล้วก็แอนโทนีอีแลงกาส่วนคู่บิ๊กแมตช์ครับโอ้โหเชลซีเสมอกับแมนซิตี้ไปแบบสุดมันครับ4-4 เจ้าบ้านได้ประตูจากเดียโกซินวา ลาฮิมสเตอร์ลิง นิโคลัสแจ็กสันแล้วก็โคพาลเมอร์ส่วนซิตี้ได้ 4 ประตูจากเออร์ลิงฮาแลนด์มาไว้ 2 อีก 2 ลูกมาจากมาเนลอาคายีแล้วก็โลดี้ นั่นก็เลยทำให้แต่ละคะแนนล่าสุดหลังจากผ่านไป 12 เกมเนี่ยแมนซิตี้นำเป็นจ่าฝูงที่ 28 คะแนน อันดับ 2 แล้วก็ 3 เป็นลิเวอร์พูลกับอาร์เซนอลมีทีมละ 27 แต่ลิเวอร์พูลประตูได้เสียดีกว่าและอยู่ที่ 2 ไป อันดับ 4 สเปอร์มี 26 อันดับ 5 แอสตันวิลล่า 25 อันดับ 6 แมนยูไนเต็ดมี 21 คะแนน ในขณะที่โซนท้ายตารางครับอันดับ 18 ลูตันมี 6 เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดขยับมาอยู่รองบ๊วยครับมี 5 คะแนน ส่วนบ๊วยก็เป็นเบอร์ลี่ที่เก็บไป 4 คะแนน ในขณะที่ดาวซัลโวล่าสุดตอนนี้ยังคงเป็นเออร์ลิงฮาแลนด์ที่ซัดไปแล้ว 13 ประตู และเดี๋ยวเราทิ้งท้ายกันที่โปรแกรมนัดต่อไปเกมที่ 13 ครับกลับมาอีกทีหลังจากเบรกทีมชาติวันเสาร์ที่ 25 พฤศจิกายนเริ่มกันที่คู่บิ๊กแมตช์เลยแมนซิตี้เปิดบ้านเจอลิเวอร์พูลตามด้วยเบอร์ลี่เจอเวสต์แฮมลูตันพบกับทางคริสตัลพาเลซนิวคาสเซิลเปิดบ้านเจอเชลซีฟอเรสต์พบไบรตันเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดจะพบกับบอร์นมัธแล้วก็เบรนท์ฟอร์ดเจออาร์เซนอลส่วนวันอาทิตย์ที่ 26 พฤศจิกายนมีสเปอร์เจอแอสตันวิลล่าแล้วก็เอเวอร์ตันพบกับแมนยูก่อนปิดท้ายด้วยคืนมันเดย์ไนท์ครับฟูลแลมก็จะพบกับวูฟ